เปลี่ยนป๊ะป๋าให้เป็นโอปป้าได้ในหนึ่งนาที วันนี้นะคะที่อยู่กับพี่แทมที่มาพร้อมกับ แคร์บิว Organic สปีดดี้ Hair Color Cream ที่จะช่วยปกปิดผมขาวได้ภายใน หนึ่ง นาที เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าในเวลาแค่ หนึ่ง นาทีจะสามารถปกปิดผมขาวของพี่แทมได้ดีแค่ไหน ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะจะเห็นได้ว่าผมของพี่แทมเนี่ยเวลาเราแหวกขึ้นมาเนี่ยจะเจอผมขาวเนี่ยแซมอยู่รอบๆเลย ขั้นตอนแรกนะคะ มีครีมทั้งหมด สอง หลอด ใช้ครีมทั้ง สอง หลอดเนี่ยบีบลงบนหวีนะคะ เป็นแถว สอง แถว หลังจากนั้นนะคะนำหวีแปรงตรงนี้นะคะ หวีลงบนเส้นผมค่ะ หวีให้เนื้อครีมเนี่ยเข้ากันเลยนะคะ หวีไปเรื่อยๆ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสาม นาที แต่เดี๋ยวอีก หนึ่ง นาทีเรามาดูกันค่ะว่าสีผมของพี่แทมเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือยัง ตอนนี้นะคะก็ผ่านไป หนึ่ง นาทีแล้วจะเห็นได้ว่าสีผมของพี่แทมนะคะ เปลี่ยนเป็นสีที่เข้มขึ้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้สีที่มันเข้มกว่านี้ สามารถทิ้งเวลาไว้ต่ออีก ห้าถึงสิบ นาทีได้เลย ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเลยค่ะ ครบเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะให้พี่แทมเนี่ยล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ
ที่สำคัญเลยภายในกล่องจะมีซอง แคร์บิว Hair Treatment Keratin มาให้ด้วย หมักทิ้งไว้อีก ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ
เพียงเท่านี้ผมเราก็จะนุ่มสามารถจัดแต่งทรงผมได้ตามต้องการเลย